กราบสวัสดีทุกท่านด้วยและกันนะครับ มาครับเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะครับข่าวใหญ่สำหรับพวกเรานะครับ eFootball 2023 ของเรานะครับ ก็คือจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่กันอีกแล้วนะครับ โอ้โหมาแล้วครับการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ มาอีกแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีการอัปเดตตรงไหนนะครับ นี่นะที่เขาแจ้งเตือนมานะครับ นี่เลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของโคนามิเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของโคนามิกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการแจ้งเตือนอัปเดตของโคนามิกันหน่อยครับ นี่นะหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ มาครับมาดูครับว่ามีการแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ เป็นประกาศใหญ่จากทางเว็บไซต์โคนามิเลยนะ นี่นะ ก็จะเป็นการแจ้งอัปเดตนะครับ การปิดเซิร์ฟนะครับ หรือว่าปิดตัวเกมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 นะครับ ในวันจันทร์ที่ 14 นะครับ เวลา 9 โมงนะครับ ถึงวันที่ 17 นะครับ หรือวันพฤหัสนะครับ ยังไม่ระบุเวลานะว่าเปิดกี่โมงนะครับสำหรับวันที่ 17 นะ การเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ยังไม่ระบุนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะเปิดเป็นโซนๆไปนะครับสำหรับการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะ เพื่อไม่ให้เซิร์ฟเวอร์ล่มนะครับ ในตัวเกมนะครับ ในตรงนี้นะ ก็ 14 ถึง 17 นะครับ ก็วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ ย้ำอีกทีนะ 4 วันเต็มๆนะครับ ถ้าไม่ใหญ่คงไม่ปิดนานขนาดนี้นะ 4 วันนะครับ <laughs> น่าจะใหญ่จริงแหละ ไม่ใหญ่แน่นะวิอ่ะ <laughs> ก็สำหรับหลังการเปิดอัปเดตแล้วนะครับ ในวันที่ 17 นะ ยังไม่รู้เปิดตอนไหนนะครับ ไม่รู้ว่า 17 หรือว่าอาจจะเลื่อนเป็น 18 ก็ได้นะครับ ก็เปิดเกมแล้วนะครับ ทุกคนก็จะได้รับทองนะครับ อีก 300 eFootball Coin นั่นเองนะครับ สุดยอดจริงครับพี่โคนามินะ <laughs> แจก 300 ทองนะครับ ตรงนี้นะ หลังการอัปเดตแล้วนะครับ หลังวันที่ 17 นะครับ เปิดเกมแล้ว ก็จะได้รับคนละ 300 coin นะครับ ก็ผมว่านะครับการอัปเดตในครั้งนี้นะ ก็เพื่อเพิ่มข้อมูลนะครับ หรือว่าโหมดใหม่ๆ แพ็คใหม่ๆนะครับ ให้เรามาได้เปิดกันนะแล้วก็จะเป็นการอัปเดตนะครับสำหรับนักเตะที่ไม่ได้ไปต่อนะครับ หรือว่านักเตะที่เสียชีวิตนะครับ หรือว่าแขวนสตั๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีการอัปเดตด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการอัปเดตนักเตะนะครับที่ย้ายสโมสรนะครับ โค้ชที่ย้ายสโมสรก็จะอัปเดตด้วยนะครับในครั้งนี้นะ ส่วนเงิน GP นะครับ หรือว่าไอเทมต่างๆในเกมของเรานะครับ ทองนะครับ หรือว่าของขวัญที่เราเก็บไว้นะครับ ในกล่องจดหมายเรานะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่โดนลบหรือว่าไม่โดนเอาออกนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็รวมถึงแผนการเล่นของเรานะครับ ที่เราเซฟกันไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผน 4 2 4 หน้า 2 หน้า 4 อะไรต่างๆเนี่ยนะพวกนี้นะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตามที่เขาได้อัปเดตไว้นะ ก็ผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีนะครับสำหรับ match pass นะครับ หรือว่า season pass นะที่ ตัวเกมนะครับ ได้เคยประกาศว่าเดี๋ยวจะมีเข้ามาด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะ ก็เกมปิดยาวๆ 4 วันนะครับ <laughs> เราจะทำอะไรกันดีนะครับสำหรับตรงนี้นะ 4 วันก็นานเหมือนกันนะ ไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับทีนี้นะ <laughs> ก็เดี๋ยวคงอัปเดต อะไรใหม่ๆให้เรามาได้เล่นกันแน่นอนครับดูแล้วนะ 4 วันนะครับ น่าจะเกี่ยวกับฟุตบอลโลกด้วยนะครับ ที่จะจัดในเดือน นี้นะครับ เริ่มวันที่ 20 นี้นะครับ นี่ครับ จะเป็นรายชื่อนักเตะนะครับการ์ด standard นะนี่มาดูตอนได้นะครับในเว็บโคนามินะครับ ตรงนี้นะครับ ก็โอเคครับสำหรับข่าวสารในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
Eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know.